นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับทราบสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทยประจำปี 2565 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึง 28 มิถุนายน 2565 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้ว 1,978,023 คน สร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวสะสม 1.14 แสนล้านบาทโดยนักท่องเที่ยว 5 อันดับแรกที่เดินทางผ่านด่านทางอากาศได้แก่อินเดีย สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม และสหรัฐอเมริกา ส่วน 5 อันดับแรกที่เดินทางผ่านด่านทางบกได้แก่มาเลเซีย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และจีน ทางนี้หลังจากยกเลิก Thailand Pass เมื่อ 1 กรกฎาคม ด่านชายแดนกลับมาคึกคักมากที่สุดในรอบ 2 ปี เช่นด่านพรมแดนสะเดาสงขลา ซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยมาเลเซีย มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ทยอยเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เฉพาะวันแรกมีนักท่องเที่ยวราว 5,000 คน และตลอดทั้งเดือนนี้คาดว่าจะมีตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นราว 100,000 คน ทางนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ประมาณการนักท่องเที่ยวช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ กรกฎาคมถึงกันยายน 65 ไว้ที่ 2,700,000 คน และ 3 เดือนสุดท้ายของปี 2565 4,500,000 คน ซึ่งประมาณการยอดรวมนักท่องเที่ยวปี 2565 9,325,500 คน และประมาณการรายได้จากการท่องเที่ยวตลอดปี 65 ไว้ที่ 1.27 ล้านล้านบาท ในส่วนของการท่องเที่ยวในประเทศไทยโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนขยายมีกระแสตอบรับดีประชาชนสนใจทยอยลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อรับส่วนลดโดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่มีวันหยุดยาวติดต่อกัน ซึ่งในส่วนของสถานประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหารก็มีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือยังผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการให้คงกำหนดราคาที่พักในราคาปกติและเป็นธรรมเพื่อร่วมกันเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในประเทศ ทางนี้นายกรัฐมนตรีกำชับทุกหน่วยงานทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะท้องถิ่นอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศตลอดจนเร่งประชาสัมพันธ์ข้อมูลและกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั่วประเทศเพื่อเป็นทางเลือกแก่นักท่องเที่ยวและขอร่วมกันเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในประเทศ